โรงเรียนอำนาจเจริญเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนายสุกิจจันทบาล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบุคลากรครู 227 คน จำนวนนักเรียน 3,513 คน โรงเรียนอำนาจเจริญ ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามแนวทางการดำเนินงาน 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนอำนาจเจริญได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนสีขาวดีเด่น จำนวน 93 ห้องเรียน คิดเป็น100%ดำเนินการจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ทุกห้องเรียน ดำเนินงานโครงการสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันการเสพยาเสพติด การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนอำนาจเจริญมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ การเยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนอำนาจเจริญมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนอำนาจเจริญมีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือรับข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การใช้สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอำนาจเจริญมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของโรงเรียนอำนาจเจริญ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวด้านผลการเรียน บันทึกกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร ปลอดการพนัน หรือปลอดการทะเลาะวิวาททุกห้องเรียน โรงเรียนอำนาจเจริญมีนวัตกรรมเว็บไซต์ห้องเรียนสีขาว โดยใช้ ANC Set Model ซึ่งประกอบด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ทำให้นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อแก้ปัญหาด้านการสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ เสพยาเสพติดและอบายมุข การท้องไม่พร้อมก่อนวัยเรียน เพศศึกษาในสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ดำเนินการห้องเรียนสีขาว และนักเรียนที่ผ่านกิจกรรมของโครงการ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยพิษบุหรี่แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข การท้องไม่พร้อมก่อนวัยเรียน เพศศึกษาในสถานศึกษาได้ในปีการศึกษา 2566 การพัฒนาเว็บไซต์ห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีครูผู้เชี่ยวชาญด้านเว็บไซต์ และพัฒนาเว็บไซต์ห้องเรียนสีขาว ตลอดจนการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษา สีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา 2565 และได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการ นายสุกิจจันทบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดปีการศึกษา 2566 นอกจากนี้ ภาคีเครือข่ายโรงเรียน ชุมชน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนอำนาจเจริญ ทำให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข งานที่ภาคภูมิใจ
เครียดว่ะ ทำยังไงดีวะ ช่วงนี้เครียดมากเลยอะ ทั้งสอบ ทั้งเรียน ทั้งไม่มีแฟนอีก มีวิธีไหนช่วยแก้เครียดได้บ้าง สูบบุหรี่ดีกว่า
เฮ้ยอย่าสูบนะมันไม่ดี รักเพื่อนเตือนกันไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
เพราะบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
ส่งผลต่อคนรอบข้าง ถ้าคุณรักคนรอบข้างนั้น ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักเพื่อนเตือนกันไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ในปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าสามารถเข้าถึงง่ายในหมู่ของวัยรุ่น เราจึงสามารถพบเห็นได้ง่าย ใน สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เราจะมาดูโทษของบุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะ
บุหรี่ไฟฟ้านะคะทำร้ายระบบประสาทส่วนกลางและยังทำให้ปอดชื้นนะคะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ปอดในระยะถัดไปค่ะ
รักเพื่อนเตือนกันไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ข้อเสียของบุหรี่ไฟฟ้า มีข้อเสียเช่นเดียวกับบุหรี่ธรรมดาค่ะ อาจทำให้เกิดโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดสมอง แล้วก็ปอดอักเสบเฉียบพลันได้ค่ะ
เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นด้วยการเลิกควันบุหรี่ แล้วก็มาหากิจกรรมแทนกันนะคะ
โรงเรียนอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน เป็นจุดบ่มเพาะให้กับนักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข